ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่า ดูคลิปแล้วปวดหัวกับแอนต่อดีกว่า Patch แรกของปีมาแล้ว Patch สิบสองจุดหนึ่ง มาพร้อมกับสกิน Enderpool Gnar และ Enderpool Rek'Sai เอาละไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ Diana Passive เอ พี Ratio เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และจากการทำความเสียหายต่อมอนสเตอร์ป่า สองร้อยห้าสิบ เพิ่มเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ Diana ป่าจะกลับมาหรือนี่ Gangplank Skill Parry ใช้ mana น้อยลงในทุกเลเวลแถม cooldown ลดลง ศูนย์จุดห้า วินาทีอีกด้วย Rek'Sai Skill Furious Bite ความเสียหายกายภาพเลเวลแรกแรงขึ้นเลเวลสองเท่าเดิมแต่หลังจากเลเวลสามเบาลงในทุกๆเลเวล Skill Tunnel cooldown เพิ่มขึ้นในทุกๆเลเวลยกเว้นเลเวลแรกเดี๋ยวนะสกินมา patch นี้ nerf แบบนี้ไม่ได้นะ โซนาการเติบโตของเกราะลดลง ศูนย์จุดสาม หน่วย Skill Song of Serenity cooldown เพิ่มขึ้น สอง วินาที Item Eclipse cooldown ของตัวตีใกล้เพิ่มขึ้น สอง วินาที Force of Nature ระยะเวลาดูดซับความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ด วินาที และลดความเสียหายจากเวทที่เข้ามาเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Immortal Shieldbow พลังโจมตีลดลง ห้า หน่วยโล่ของ Immortal Shieldbow ลดลงจาก สามร้อย ถึง แปดร้อย เหลือเพียง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หกร้อยห้าสิบ หน่วยตามเลเวล Wit's End ให้ต้านทานเวทลดลงเหลือ สี่สิบ หน่วย Spell Teleport ลด cooldown จาก สี่ร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสิบ เป็น สามร้อยหกสิบ หน่วยในทุกเลเวล แต่จะสามารถ ที พี ลงได้แค่ป้อมนะ ไม่สามารถลงวอร์ดหรือ minion ได้ แต่หลังจากเกมผ่านไป สิบสี่ นาที Teleport จะเปลี่ยนชื่อเป็น Unleash Teleport จะสามารถ ที พี แบบเดิมได้โดยสามารถลง minion ลงวอร์ดหรือลงป้อมหรืออะไรก็ได้แบบเดิมที่เคยทำ และ cooldown จะเปลี่ยนเป็น สองร้อยสี่สิบ วินาทีอีกด้วย ต้นเกมจะไม่มีอีกแล้ว ที พี ลงไปสู้กัน ห้า คนเลนล่าง หรืออาจจะมีเพราะ ที พี ป้อมได้แต่ก็อาจจะเติมเกมช้าไปหน่อย กว่าจะทำแบบเดิมได้ที่ลง minion หรือลงวอร์ดจะต้องรอหลัง สิบสี่ นาทีนั่นเอง ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ patch สิบสองจุดหนึ่ง ในโหมด Summoner Rift เป็น patch แรกที่โคตรจะสั้นสิ้นดี ส่วน Rank สองพันยี่สิบสอง ก็เปิดให้เล่นใน patch สิบสองจุดหนึ่งเนี่ยแหละ ใครรอไต่ rank อยากวัดฝีมือเตรียมตัวกันไว้ได้เลย ส่วน Patch Note TFT มีอะไรบ้างไปชมกัน ใน Patch สิบสองจุดหนึ่ง ในโหมด TFT เช่นเคยก่อนจะไปดูเผ่าและคลาสว่าปรับอะไรมาดู Augment กันก่อน patch ที่แล้วถ้าหากเราได้ Augment เลือกเผ่าหรือเลือกคลาสบางอันจะให้ตัวราคา สาม บาทอย่าง Ekko หรือ Lissandra มา หรือบางอันได้ตัว หนึ่ง บาทอย่าง Graves หรือ Twisted Fate มา แต่ patch นี้เปลี่ยนไปจะให้ตัว สอง บาททั้งหมดของเผ่าหรือคลาสที่เราเลือกมาจาก Augment เพื่อไม่ให้มีการเหลื่อมล้ำเรื่องเงินอีกต่อไป Ardent Censer จะมอบความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Ascension Damage เพิ่มเติมลดลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Cybernetic จะให้เลือดลดลงในทุกๆ tier Duet ให้โบนัสเลือดลดลงเหลือ สี่ร้อย หน่วย Lifelong Learning จากให้ เอ พี ห้า หน่วยถ้าหากยูนิตทรงภูมิรอดในการต่อสู้เปลี่ยนเป็นให้ เอ พี สอง หน่วยมาเลย และถ้าหากยูนิตทรงภูมิรอดในการต่อสู้จะได้รับอีก สอง เอ พี เพิ่มเติม Makeshift Armor มอบเกราะและต้านทานเวทเพิ่มขึ้นในทุกๆ tier Spell Blade หลังจากใช้สกิลการโจมตีครั้งถัดไปจะสร้างความเสียหายเวท สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Stand United มอบพลังโจมตีและ เอ ดี ลดลงที่ tier Silver และ tier Gold Sunfire Ward เผ่าแม็กเลือดลดลงเหลือ สิบห หกเปอร์เซ็นต์ Woodland Charm ตัวที่ Copy จะมีเลือดเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหกร้อย หน่วย Chuck It Off ยูนิตถึกทน regen เลือดเพิ่มขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ Smoke Bomb ยูนิตมือสังหารเมื่อเลือดลดน้อยจะลดความเสียหายลดลงเหลือเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เผ่าและคลาสต่างๆ ถูกปรับดังนี้ เทคโนเคมีลดความเสียหายลดลงเหลือเพียง ยี่สิบ หน่วย regen เลือดเพิ่มขึ้นทั้ง ห้า เจ็ด เก้า ยูนิต ความเร็วโจมตีลดลงที่ สาม ยูนิต แต่ไปเพิ่มที่ เจ็ด กับ เก้า ยูนิต จักรพรรดิโบนัสความเสียหายเพิ่มเติมทั้ง สาม ห้า ยูนิต นักประดิษฐ์เลือดของหมีเพิ่มขึ้นเป็น แปดร้อยห้าสิบ หน่วยเกราะและต้านทานเวทก็เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบ หน่วย ส่องแสง สอง ยูนิตจะได้รับ mana ต่อวินาทีลดลงเหลือเพียง สาม หน่วย องค์กร เจ็ด ยูนิตโบนัสเพิ่มจาก สามสิบสาม เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยอเดลเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์การพบเจอของยูนิตดังนี้ และยอเดลหกจะลด mana มากขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การปรับปรุงแชมเปี้ยนแต่ละ tier มีดังนี้ tier หนึ่ง แคทเธอรีน skill เบาลงที่ สาม ดาว การเรนพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบ หน่วย เกรฟจาก mana เริ่มต้น แปดสิบ ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น mana เริ่มต้น ห้าสิบ ใช้ หนึ่งร้อย หน่วย ราวี damage แรงขึ้นในทุกดาวและการ heal จาก skill ดีขึ้นที่ สาม ดาว คาซาดินหลังจากใช้ skill จะลดความเสียหายเหลือเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และระยะเวลาจะอยู่นานขึ้นเป็น ห้า วินาที ทวิตเตอร์เฟส skill แรงขึ้นในทุกๆดาว tier สอง สเวน mana สูงสุดลดลงจาก แปดสิบ เป็น เจ็ดสิบห้า แถมการ heal จะแรงขึ้นในทุกๆดาว คอกมาว skill เปลี่ยนเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆดาว ทารอนความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า หน่วย ซิลเลียน skill จะ slow นานขึ้นเป็น สี่ วินาที tier สาม ไฮเมอร์ดิงเจอร์จากตีไกล สาม ช่องเป็น สี่ ช่อง มอสฮา skill เบาลงที่ หนึ่ง ดาว และ สาม ดาว เอ็กโค skill จะแรงขึ้นในทุกๆดาว รีซันดา skill แรงขึ้นในทุกๆดาว ซามิราเลือดเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย หน่วย เฟกเลือดเพิ่มขึ้นเป็น แปดร้อยห้าสิบ หน่วย tier สี่ เซราฟีน max mana ลดลงจาก หนึ่งร้อยหกสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย และ heal จะแรงขึ้นในทุกๆดาว เออร์กอดเมื่อใช้ skill จากการโจมตีปกติติดผลพิเศษทุกๆ สอง นัดเพิ่มเป็นทุกๆ สาม นัดแทน โอเรนา max mana ลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วย ไซออน skill stun จะดีขึ้นที่ หนึ่ง ดาว และ damage ก็แรงขึ้นที่ หนึ่ง ดาว โยเนะเลือดลดลงเหลือ เก้าร้อย หน่วย tier ห้า กาเลโอความเสียหายจาก critical passive ลดลงที่ หนึ่ง ดาว และ สอง ดาว แต่ skill จะ stun ได้ดีขึ้นที่ หนึ่ง ดาว ไคซาเลือดลดลงเหลือ แปดร้อยห้าสิบ หน่วย skill ความเสียหายต่อ missile ก็ลดลงที่ หนึ่ง ดาว และ สอง ดาว แถม mana เริ่มต้นก็ลดลงจาก เก้าสิบ เป็นเริ่มต้นเพียง เจ็ดสิบห้า หน่วย Tahm Kench หลังจากใช้ skill จะลดความเสียหายเหลือเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ Tahm Kench สาม ดาวเมื่อคุณป้อนอาหาร Tahm Kench จะได้รับ stat ยี่สิบ เท่าจากปกติ วิกเซอร์ mana ลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วย Item Guardian Angel จากเกิดใหม่ด้วยเลือด สี่ร้อย หน่วยลดลงเหลือเพียง สองร้อยห้าสิบ หน่วย โมเลโลโนเมคอน damage เผาลดลงเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ Rapid Fire Cannon มอบความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ Sunfire เขียว damage เผาลดลงเหลือ สอง วินาที ซี ซี Rod Portal เลือดเพิ่มขึ้นตาม stage ดังนี้ Chalice of Power ให้ เอ พี เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Statikk Shiv ความโจมตีลดลงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Patch สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ในโหมด TFT เน้นปรับไปในส่วนของ comp top tier อย่างไคสะแสง สาม และ item คู่บุญอย่าง จี เอ และโมเรโลโนมิคอนเพื่อให้ comp อื่นๆได้มีโอกาสสู้กับเธอได้บ้าง ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะอ่านเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลยสุดท้ายถ้าชอบผลงาน ก็อย่าลืม subscribe และแชร์กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ